แม่ลูก ลูกผูเนาะพอเนาะห้องไว้เท่าใด อู้งามงาม เล่หรือบีมาเตอร์
เละ เล่เล่
เล่เนาะ นี่สายคุณพี่น้องครับจักเดือนจักงามแล้วลูกเรา
ลูกเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
เดือนอาทิตย์กว่า เดือนอาทิตย์หนึ่งกว่าอุ้ยแม่บักใหญ่เนาะพอเนาะ ห้องไว้เท่าไรราคาห้องไว้
ห้อง29ครับ
29,000แม่นี่ลูกเราจะเดือนล่ะ
ลูกมันเดือน
เดือนกว่าเนาะลูกผู
เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
พอทายอยู่ตัวนี้
เป็นตาเลี่ยง
ป้าพอเอาอยู่ เราก็สิมีลูกมาประมาณมึงเขาบักมาเนาะประมาณ1 2เลยนะ
ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สามครับ
ที่สามมันบอบึงบักเขาเนาะ เห็นบ่ไหนนะแค่เสือกมันคือเนาะ
บอกมันอยู่ในบ้านนะงัวอยู่ในบ้าน
อ๋อบักเขาเกินบักเขาบึง
นี่ตัวที่สาม
ตัวที่สามอยู่นี่ เล่เล่ โอ้ แนมทางไหนให้งาม แนมทางไหนให้งามงามคักเลยตัวนี้
งามงามงัวหน่อย
เนาะอ่าง
ครับว่าอะไรแต่
เท่าไหร่พอนี่เพิ่นมาถาม
29
29เด้อตอนเอาห้องไว้ซื้อดอก
ห้องไว้ 29
ลูกงามพอลูกมันสิแบ่งบ่เวลาเขาแบ่งบ่ได้บ่แบ่งบ่
บ่ทันได้ดอกมันตัวน้อย
เพราะว่ามันเดี๋ยวแม่มันสิออกบ่ได้เนาะ ขายยกเลยครับ29,000
ประมาณ2 เดือนได้
คือ 29,000โอ้ย
อีก2 เดือนนี่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งขาที่ละบักใจเลย ลูกไปหลอดมีบ่หรือใดลูกมันเนี่ยลูกบักใดในบ้าน
บ่มีครับไปหลอด
แต่ว่าพอมันคือสิใหญ่ขนาดนี้เนาะ29,000พออยู่บ้านไหนนี่
สำโรงใต้เจน
สำโรงตะเจนเนาะพอใส่เลยผมด้วยล่ะ
ขุขัน
ใส่เบอร์ให้ผมเรียกโทรศัพท์เจ้า
082
082
37
37
888
888
28
28ง้อสำโรงตาเจนครับ งามมาพอจัดการ งามงามงาม29นอกตอนเอาทวดเลขไหม
082
082
37
37
888
888
28
28พี่น้อง29,000ต่อกันเอาผมว่า คันแม่นเพิ่นบ่ได้ขายก็โทรหาเพิ่นเบอร์เมื่อกี้ครับพี่น้องทางบ้านเอาขายไปยังง้อแม่ลูกโค้มผูนั่นง้อเล่ ลูกนี่แน่นปึ๊กเลยเบิ่งตัวลูกมันเนี่ย
หนึ่งนะครับเป็นมือแรกนะครับที่เขาเก็บราคาแรกเขา
เอาบัดทีนี้มาเบิ่งแม่ลูก ผูเนาะ
ตัวนี้20 บาทนะครับเขาก็เปิดฟรีมาแล้วเดือนหนึ่ง
ไปดึงลูกมันออกมาผม เดี๋ยวผมจะลบกล่องก่อน
อาจจะมีการซื้อขายกัน เรื่องนี้เป็น40 บาทนะครับพี่น้องที่มีการซื้อขาย
เอาลูกผูออกได้ประมาณบ่เกินอาทิตย์นี้เนาะ
นะครับตอนนี้ก็
มื้ออื่นมื้อวานก่อนนี่
เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วครับ
ลูกผูพี่น้องครับ
ทางออกนะครับกับอยู่ทางด้าน ทิศใต้นะครับ
แม่ลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกผู
เข้าออกสะดวกสบายนะครับทางออกของ
ลูกเคเอฟแท้เลยครับ
งัวเลี้ยงเนาะสายเลี้ยงเนาะเอิ้นว่านี่เนาะ
บุญ ปลอดภัย
ตัวไหนราคาวะทีนี้
เอา 13,800ครับ
ทางเขาที่เป็นทางโค้งหน่อยหนึ่งพี่น้องก็ซอยกันระมัดระวังนะครับ
13,800 13,800
แต่หนทางตัวนี้กับเป็นสี่เลนนะครับ
ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยอู้หญ้าฝนบ่ตก
ไปมาสะดวก
หญ้าบ่ตกฝนบ่ตกเขาว่าทั้งฝุ่นตกทั้งอุบลตก
อีกจักหน่อยศรีสะเกษเฮานะครับพี่น้อง
บ่ตกบ่
ตกเลยบ่มีฝนแห้งแห้ง
ที่ใช้เส้นถนน
แห้งแล้ว
ศรีสะเกษขุขันธ์ไปยังกรุงเทพหรือไปจังหวัด
หญ้าก็บ่มีกินเลย
13,800
สุรินทร์โซนข้างล่างนะครับบุรีรัมย์นะครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเอา
โคราชโซนข้างล่างนี่ก็สิเป็นสี่เลน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ประกันตำหนิเลยครับ
ตลอด นะครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่จาก
แม่มฉีดพยาธิบำรุงให้ได้
มันได้จะมือลูกมัน
อำเภอวังหินไปขุขันธ์นะครับ
ลูก 15 มื้อ
อยู่ประมาณ 20 กิโล
15 มื้อบ่ 2 อาทิตย์เนาะลูก2 อาทิตย์พี่น้อง15 มื้อเด้อ ทั้งฟังผุนตอง่วงกัน100พี่น้องยังบ่ได้กันอยู่ หายก็ตอง่วงเป็นหมื่นแน่นั่น เป็นต่อกันจะเอาไปขายตัวปล่อยมือแรงเด้ ตัวนี้13,800เนาะ ตัวผู้ลูก15 มื้อครับ2 อาทิตย์กว่าๆใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา
648
648
7956
7956
ครับผม
นี่ปากกาโลกัน เดี๋ยวจะออกอากาศไปเลยอะโลกัน อะโลยังบอกดังใช่ไหม โอ้ย ฮัลโหลวะเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับ ป้ายทะเบียนเพิ่นนะครับมาจากทางสระแก้วนะครับ มีหลากหลายมาหลายจังหวัดนะครับ
ตัวแม่ตัวนี้
เพชรบุรี
ของไผ่ตัวนี้เฮ้ย
กับใบหอยใหญ่ ส่งออกทางภาคใต้
ของไผ่ตัวนี้
อันนี้กับพี่น้องมาจากทางสระแก้วนะครับขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมาน
เจ้าของอยู่ต้นบกว่าหูอยู่
นะครับ
ฟังต้นบกว่าจะเป็นงัวงามนี่พี่น้องงัวทางบ้าน บึ้งหมอกสมปอยราศีพุ่นละ ไม่ยังคือนางทางติดไถหลังมวยใส่ งัวใส่งัว
อุทุมพร
อยู่เมืองใดงัวอยู่ใส่
อุทุมพรบ้านยังเอือด
ขอโทษครับไป
ได้มาบ่บัดนี้
หน่อยหนึ่งนะครับ
เอามาสองโคมกับแม่เดียวสาวหน่อย
นี่บ่
ขยับป้ายใหญ่
ตัวนี้ก็แม่นบ่เท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ
แม่น
ป้ายใหญ่อยู่ป้ายน้อยบอก
14,500
แล้วแม่โค้พุ่นน่ะ
16,500ตัวนี้โคมซ้ำกัน 16,500
16,500
แม่น
เอา16,500ครับผมเมื่อจากอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อโอเค
ใครเท่าไหร่ลูกพี่ก็ว่าไปครับว่าไปเลย
เอาที่เลยเขียนให้เขา
มาไม่จะไหน
ตกลงราคากันไปเอา
ขายแหกหมันมา
รูปหล่อๆนี้ต่อกันนานจังเลยเฮ้ยจะได้กลับบ้านเนาะ
เออได้กลับบ้านแล้วนั่งนานละ
จะได้ไปหามาใหม่มาส่งเมื่อเดี๋ยวไปเจอกันส้มปล่อยนู่นแหละต่อเอา16,500 16,500ตัวนั้น
ได้เท่าไหร่
ตัวแดงตัวไหนตัวแดงตัวไหน
วันนี้
ต่ออยู่พี่น้องครับ ไปหาประกบเบิ้งราคาตัวแดงพ่อซื้อไปก็ซื้อ
มาหลายคนเลย
ตัวแดงอะไรไปไหนตอนเฮง
14,500
14,500เนาะ
แม่น
ตัวนี้แม่ลูกแม่งสองตัวเลย
แม่นครับเอาเบอร์โทรบ่
เอามาเบอร์โทร
065
065
284
284
2527
2527
หอยหมู
หอยหมูจากอุทุมพรครับ
วิสัย ต่อได้เมิดมือ
หมดมือแล้วมันนี้ โอ้ได้หลายนาทีแล้วเว้ย
ขอประชาสัมพันธ์นอกรายการตลาดก็จะหน่อยหนึ่งครับมือแรงนะครับ5 โมงแรง สนามวิไลสลักศรีนครลำดวนครับมือนี้ ศรีสะเกษ
สาวหน่อยต้นนี้เท่าไหร่พ่อ
15,500
สองตัวสำคัญบ่
ตัวนี้ห้อง
4,500ตัวนั้นห้อง5,500
ต่างกัน พักหลักพันเนาะ 15,500 14,500 เออสาวน้อยมันแม่ลูกกันบ่น่ะ
ห้อง4,500
อ๋อ
มีตำหนิอยู่หูแบงหน่อยๆนี่
ซื้อน้ำบักจับ
ครับ
สมัยเป็นเด็กน้อย
มีเท่านั้นละต่อได้ครับต่อได้
คิดโบด แม่แล้วก็ข่าวท่าอยู่พี่น้องง้อเฟยไม่ไงแล้วตัวนี้
เปิด 30,000แม่กับลูกน่ะ
แม่ก็ลูก30,000
ต่อได้หมดมือครับ
เออ ตัวนี้หมื่นตัวนี้ 14,500ป่ะตัวเดียว
เอ้ย15,500
15,500
ตัวหน่อยเปิด14,500ขายแยกขายแยก
ขายแยกขายแยก
ไม่กินบักท่านเนี่ยมันจะกี่ท่านเขา
<laughs> มาขอแม่ก็แก้ขั้นข้อกันหน่อย
โอเค
เอาพี่น้องคันตัวนี้30,000
ขายแยกได้แล้วครับมันเยอะแล้วลูก เอาแล้ว แม่ลูกมันไก่
วันพฤหัสนี่ ไอ้งัว ควายมันจะเข้าหน่อยพี่น้องแต่วันอาทิตย์นี่เพราะว่าไม่มีนัดใหญ่ แต่วันพฤหัสนี่บ่ต้องห่วงแน่นแน่นตลาดอาญะเลยพี่น้องครับ โอ้จากแวงหน่อยหนึงพี่น้องเพราะถือน้ำบักจับจะหน่อยแต่ติดโบดเนาะ ได้ขาโบดแม่เลยสองตัวพี่น้องติดโบดมาเลยสองตัว เบิ่งคอกเดียวกันนี่แหละ
คอกเดียวครับแต่ว่าคนละลูก
ตัวละลูกใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
ตัวนั้นลูกอีกตัวนึง
ใส่เบอร์มาก่อน
อยู่คอกเดียวกันตัวนี้
ใส่เลขโทรมาก่อน
ฮะ
0
064
064
918 2939
อ้าวโทษไหม
064 918 2939โทรได้เลยครับคันบ่ไกลส่งฮอดบ้าน
โทรเลย แม่นระแวกนี่เนาะระแวกศรีสะเกษถึงไกลม่วนเลย
ศรีสะเกษในศรีสะเกษนี่แหละครับ
เอา งัวเลี้ยงกำลังราคาบ่แพงเขาหาซื้อหาเลี้ยง เอาปัจจุบันมาเบิ่งคลิปสุดท้ายเลยพี่น้อง3 2คม โคมแม่ลูกลูกแม่ เมื่อกี้มันห่อนแบตเตอรี่มันตัดไปพี่น้องครับ ลูกกับแม่แม่เป็นไทย แม่เป็นไทยเนาะ
ลูกกับแม่แม่
อุ้ยลูกงามเลยว่ะ
ชน
แน่นอน
บ่ดื้อแต่ว่างัวมันบ่ค่อยผูกเสือก
มันบ่เคยออกมาบางที
งัวบ่กินเสือก
โคมอีกเท่าใด
11,000
11,000เนาะ11,000ตอนนั้นล่ะ
ตัวนั้น12,000
แกขึ้นมาหน่อยหนึงเนาะ เขาก็ตีตามราคางัวเพราะว่าตัวนี้แม่ไปได้มีอายุหน่อยหนึงตัวนั้นแม่สาวค่อมขึ้น11,000กับหมื่น
ขึ้นมาว่ะ
มาลูกเราก็ทาบ่เกินอาทิตย์หนึ่งให้ลูกเรานี่ถึงบ่ บ่ถึงซ้ำ
ลูกอาทิตย์นึงครับอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับมันกินน่องครับ
<laughs> มาก่อน
แค่ตู้ไว้
<laughs> มาตะปีอยู่นี่เอาเท่านี้คม
ส่วนมากผมก็กินเบิดแต่มื้อแรกแล้ว
เท่านี้ล่ะผู้บ่าวผู้สาวนี่ล่ะ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่22,000ครับ
ผู้สาวเท่าใด
ผู้สาว12,000ตัวละ 12,000
12,000 ต้นละ12,000เนาะเงียบขึ้นมาหน่อยนึง
แยกตัวละ 12,000
โอ้ย
ทั้งคู่22,000
อย่าไปหาลูกเจ้าละมันสิลม
บักไงเด้อครับ
ใหญ่อยู่นี่เนาะ
แม่พร้อมเสียบ พร้อมเสียบพร้อมเสียบ
ว่าเป็นจะแทงแห้งว่าตอนนั้นมาหน่อย ลูกใบหลอดบอกเขาเรียกไงในบ้าน
แม่นครับครับ
ใบหลอดอยู่เนาะตอนนั้น
ลูกรอดลูกรอด
หมื่น แม่ลูกหมื่นเท่าไรก็
11,000ครับ
ตอนนั้นหมื่น เอ็ด
11,000
หมื่นสำคัญ
ตัวนั้น12,000
12,000ระวังเด้อมันไปไกลมาหลายของเขาเห็นห้อง ต้นนี้ขึ้นได้นี่มึงเท่านานบักนี่คือคม
ครับความเสียบความเสียบ ความเสียบด้วยตัวนี้
เอาที่เลยเฮ้ย อย่าดูนานถูกๆเองเนี่ย ต้นละหมื่นกว่าบาทนั่น
นี่หลักพันนั่นหลักพันตัวนุ่น
นี่บานปลายต้องรีบจ่ายเลยรีบจ่ายออกไปเลย
นานเดี๋ยวบานปลาย
เบอร์บานปลาย
หนาของเรื่องเงินน่ะ
แน่ เห็นไหม ซื้องานขายคล่อง
ฮะ แม่ลูกสาวสอง
โอ้ยนี่นั่งนี่
เสือกมันขึ้นอย่างนี้
มันบอกมันนึกหน่อยอยู่นึกหน่อยอยู่วนของฉันล่ะ
มันเสียบอะไรหรอมึง
เอา อีนั่นขึ้นแล้วนั่นอีนั่นหู
ลูกมัน ลูกแรก
บักเถิงอีกลูกมันเนาะตัวนี้พร้อมขึ้นแล้วพี่น้องครับตัวนี้เอา
ผม500 ก็พ่อไป
ราคาเมื่อกี้
ก็เจ้าขายถึงเจ้าบ่ได้ ขายเบี้ยไหน เจ้าต้องขาย12,000เจ้าบ่ต้องกินเบี้ย
เอาไผ สิได้เนาะเอามันเด้งกันอยู่ไปถึงหลายเจ้าเดี๋ยวเล่งกันเอาทีนี้
ถ้าขายได้12,000บ่ได้กินเบี้ยไหน
อย่าลีล่านะฟาบซื้อนี่เดี๋ยวออกอากาศอยู่ได้นี่วันนี้ออก <laughs> อากาศอยู่ได้เดี๋ยวจะบริหารกันนี่
อากาศอยู่นี่
ผมเป็นทายบางเปรียบเทียบแล้วพี่น้องครับเบิ้งราคาสนามนี่
ตัวเพิ่นว่า
ดีบ่ดีสิออกภายในมือนี้เลยพี่น้องเพิ่นมาเล่นอยู่
แม่มึงอีแม่
3-4 คนน่ะมักอยู่ นี่มักตัวนี้หน่อยนี่ถึง11,000
กำลังกระหักจะเปาะจะแปะ
เอา ให้เพิ่นต่อกันพี่น้องครับเดี๋ยวก็ใส่ทะเลให้เด้อ เพิ่นต่ออยู่นั่นจะขายแค่โตมื้อนี้ ถอยมาก่อน ทั้งนี้ก็เป็นงัวเนื้อพี่น้องครับเขาซื้อไปเรียบร้อยทั้งพี่งัวเนื้อหลายทั้งพี่
นี่ครับงวดเนื้อ10,000 กว่าบาท
แม่แดงอะไรตอนนี้เท่าไหร่ตัวนี้
แม่นี่
แม่น
16,500
16,500เป็นตีเป็นเนื้อไปเนาะ
ครับเนื้อ
เลี้ยงก็ได้เครื่องดำมันขึ้นมันเคยมีลูกมาบ่
บอกครับงวดสาว
งัวสาวเนาะเฮ็ดแต่ท้องเฮ็ดแต่หลายแบบนะ
ครับลูกน้อยๆนี่ละแต่ว่าเนื้อหลาย
เนื้อหลายครับ
ดูหมู
โอ้ยนี่เคินงัวลูกหมูไปจังนี้บ่
แม่นี่นะงัวดูหมู
ใส่มันดวงใหญ่เป็นลูกหมูมันสิเป็นจังได
ดูมันสิหน่อยแข้งดูเขาสิหน่อยแข้งขาเขาสิน้อยเห็นบ่ด่างยังไง
โอ้หมายความว่า
ครับ
งัวดูกหมู
ครับคืองัวดูหมู
กระดูกมันสิน้อย
ครับดูมันน้อย
กระดูกมันน้อยเนาะงัวดูกหมูเอาได้ความรู้ใหม่แล้วพี่น้องครับ
ดูโครงสร้างน้อยแต่ว่าเนื้อ
เนื้อสิแน่นเด้นะบัดนี้
ครับตัวนี้เนื้อหุ้มดูก
โอ้งัวดูกหมูเคินจังซี่ มาใส่เบิ่งก่อนเร็ว 0
064
ครับ
342
ครับ
4177
โทรมาพี่น้อง เร่งเร่งจะเร่งเร่งได้ตัวอยู่เอาที่เราพอมาเร่งก่อนตัวนี้ งัวดูกหมูเขาว่าสั่นพอเอ้ย เบิ่ง
16,500ครับ
พวกใหม่ไม่หลายครับเป็นตัวอยู่ รูปยังไงเนาะทางฟังผีไง โอ้เพิ่นลุ่มเพิ่นลุ่มบ่เงินเลยอันตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน จะได้คลิปนึงได้ละพี่น้องมาที่นี่ โอ้ปิดเนื้อไป ช่วงนี้ง่วเนื้อขาดตลาดพี่น้องเขาซื้อ
แม่มันเพราะว่า5,300
เฉพาะแม่หา1,300บ่ลูกมันจะขายเท่าใดนั่น
ลูกมันพอขาย
ลูกว่าขายจ้อย
ลูกมันก็สิขายคือกันนั่นล่ะ
เนาะ เนื้อกับไรเนาะงูไทยเนาะ เนื้อคักๆได้นี่
ลูกมันทันได้ขายดอกยังทั้งหมด
โอ้ เบิ่งก่อน โอ้ ที่นี่บอกไงเลยของไผน้อยเนาะบ่ดิ ของบ่อยู่ครับ หัวเหล่ครับท่านพี่
ขายทุกคนเลย
ตอนใดคนไทยเมืองไทยมาหรอพอเฮ้ย โอ้ มาให้จะไปถ่ายเด้อ เหล่แม่ลูกแม่บ่